สวัสดีค่ะวันนี้เราจะพามาดูห้องที่เราจองไว้นะคะ เป็นเวลาสองเดือนอันนี้เป็นคลิปตั้งแต่เดือนอ่าปลายมกราแล้วนะคะเพิ่งมาลงนะคะ นี่ค่ะ ภายในข้างในนะคะจะเป็นห้อง king size นะคะ เป็นห้องไซส์ครอบครัวนะคะ วิวสวยมากค่ะทุกคนห้องสวยมากค่ะ อันนี้จะเป็นห้องน้ำด้านนอกนะคะ จะมีสองห้องน้ำนะคะ สวยมากค่ะทุกคน อันนี้จะเป็นอีกห้องหนึ่งนะคะ เป็นห้องนอนนะคะ อันนี้จะมีห้องน้ำในตัวนะคะ ดูสิทุกคนมองออกไปข้างนอกวิวสวยมากค่ะ อันนี้ชั้นอยู่ชั้น สิบเก้า นะคะ ส่วนที่ข้างนอกเมื่อกี้นะคะ เป็นลานสกีนะคะนี่ค่ะ เราก็จะลงไปเล่นสกีกันนะคะ อันนี้เป็นห้องน้ำในตัวนะคะ อันนี้ค่ะพอออกมาข้างนอกนะคะ จะเป็นที่กว้างมากค่ะ นี่จะเป็นระเบียงนะคะ ระเบียงนี่จะเห็นวิวหมดเลยค่ะ มองลงไปจะเห็นหมดเลย สวยมากทุกคนสวยจริงๆ อันนี้จะเป็นที่นั่งจิบชาจิบกาแฟนะคะชิลๆนะคะอันนี้ก็จะเป็นโซนครัวนะคะ ไว้ทำกับข้าวกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้จะเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะคะ นี่มองมาข้างนอกค่ะ โอ้โห สวยมากทุกคน มีทีวี มีโซฟา มีวิวสวยๆนะคะ ให้ดู มันชื่นใจมันสดชื่นมากทุกคนที่ได้มาเห็นแบบนี้เวลาที่เราแบบทำงานเหนื่อยๆพักผ่อนมานะคะ โอ้โห สวยจริงๆทุกคนอยากให้มาลองนะคะสกีรีสอร์ทนะคะ มามามา สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาดูห้องที่เราจองไว้นะคะ เป็นเวลาสองเดือน อันนี้เป็นคลิปตั้งแต่เดือนอ่าปลายมกราแล้วนะคะเพิ่งมาลงนะคะ นี่ค่ะ ภายในข้างในนะคะจะเป็นห้อง king size นะคะ เป็นห้องไซส์ครอบครัวนะคะ วิวสวยมากค่ะทุกคนห้องสวยมากค่ะ อันนี้จะเป็นห้องน้ำด้านนอกนะคะ จะมีสองห้องน้ำนะคะ สวยมากค่ะทุกคน อันนี้จะเป็นอีกห้องหนึ่งนะคะ เป็นห้องนอนนะคะ อันนี้จะมีห้องน้ำในตัวนะคะ ดูสิทุกคนมองออกไปข้างนอกวิวสวยมากค่ะ อันนี้ชั้นอยู่ชั้น สิบเก้า นะคะ ส่วนที่ข้างนอกเมื่อกี้นะคะ เป็นลานสกีนะคะนี่ค่ะ เราก็จะลงไปเล่นสกีกันนะคะ อันนี้เป็นห้องน้ำในตัวนะคะ อันนี้ค่ะพอออกมาข้างนอกนะคะ จะเป็นที่กว้างมากค่ะ นี่จะเป็นระเบียงนะคะ ระเบียงนี่จะเห็นวิวหมดเลยค่ะ มองลงไปจะเห็นหมดเลย สวยมากทุกคนสวยจริงๆ อันนี้จะเป็นที่นั่งจิบชาจิบกาแฟนะคะชิลๆนะคะอันนี้ก็จะเป็นโซนครัวนะคะ ไว้ทำกับข้าวกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้จะเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะคะ นี่มองมาข้างนอกค่ะ โอ้โห สวยมากทุกคน มีทีวี มีโซฟา มีวิวสวยๆนะคะ ให้ดู มันชื่นใจมันสดชื่นมากทุกคนที่ได้มาเห็นแบบนี้เวลาที่เราแบบทำงานเหนื่อยๆพักผ่อนมานะคะ โอ้โห สวยจริงๆทุกคนอยากให้มาลองนะคะสกีรีสอร์ทนะคะ มามามา